พาไปดูวิธีการนวดถ่านแล้วก็การอัดถ่านตามขั้นตอนนะครับผม
ครับและขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการนวดนะครับ เพื่อให้ถ่านมันนุ่มนะครับ เวลาอัดออกมา มันก็จะทำให้ถ่านมันแน่นนะครับ ส่วนผสมของเรานะครับ ก็เป็นเศษถ่านที่ป่นละเอียดแบบนี้นะครับ เป็นถ่านไม้สนผสมฝุ่นกะลานะครับ แล้วก็มีการผสมแป้งมันสำปะหลังนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ พอเราผสมแล้วเราก็มานวดนะครับ นวดให้เกิดการบีบตัว หลังจากนั้นเราก็จะมาอัดนะครับ เป็นแท่งแบบนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะทำให้ถ่านติดไฟทนนานนะครับ คือจะติดไฟได้ยาวนานมากขึ้นกว่าถ่านไม้ธรรมดานะครับ แล้วก็ไร้ควันไร้กลิ่นนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม ผลลัพธ์นะครับ ไฟก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามฝากอุดหนุนถ่านอัดแท่งสวนผึ้งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ